สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูจินดามาชวนทำหน้าปลาแห้ง ไว้ทานกับข้าวเหนียวมูน หรือใครจะทานกับแตงโมก็ได้ อากาศร้อนๆแบบนี้ ได้ทานแตงโมเย็นๆ โรยหน้าปลาแห้ง รับรองว่าชื่นใจมากๆเลยค่ะ วันนี้นอกจากจะมาบอกวิธีทำแล้ว ครูยังนำเคล็ดลับทำหน้าปลาแห้งอย่างไรให้เนื้อปลาไม่คาวและฟูกรอบอร่อย มาฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนลงมือทำเรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ส่วนผสมหน้าปลาแห้งก็มีเท่าที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ตัวแรกสำคัญมากคือปลาแห้งนะคะ ครูใช้ปลาช่อนแดดเดียว ที่ไม่เลือกใช้ปลาช่อนตากแห้งจนเป็นปลาเค็ม เหตุผลคือเนื้อปลาเค็มจะแข็ง ตอนนำมาตำหรือนำมาปั่น เนื้อจะนุ่มฟูน้อยกว่าปลาช่อนแดดเดียว ดังนั้นครูจึงเลือกใช้ปลาช่อนแดดเดียว และอีกเหตุผลคือปลาช่อนตากแห้ง หรือปลาช่อนเค็มจะมีความเค็มมากกว่าปลาแดดเดียว เพราะเกลือได้ซึมเข้าไปสู่เนื้อปลาเต็มที่แล้ว ตอนนำมาทำหน้าปลาแห้งออกมา จึงอาจจะเค็มมากเกินไป ไม่อร่อย ครูใช้ปลาช่อนแดดเดียว 2 ตัว นำไปทอดด้วยหม้ออบลมร้อน ความร้อน 180 องศา ใช้เวลาทอดด้านละ 30 นาที พอครบ 30 นาทีก็พลิกกลับด้าน ใช้เวลาทอดทั้งหมด 60 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงนะคะ ใครไม่มีหม้ออบลมร้อน อาจจะนำไปอบในเตาอบ หรือนำไปย่างด้วยเตาถ่านหรือเตาไฟฟ้าก็ได้นะคะ ที่สำคัญคือเราต้องการทำให้ปลาของเราแห้ง ตอนนำไปตำเนื้อปลาจะได้นุ่มฟู ตอนนำไปผัดจะได้แห้งเร็วทำได้ง่ายค่ะ ต่อมาคือหอมแดงซอย สูตรนี้ครูใช้หอมแดงซอย 500 กรัม น้ำหนักชั่งหลังจากที่ซอยเสร็จแล้วนะคะ น้ำตาลทราย 150 กรัม เกลือป่น 1/4 ช้อนชา เกลือป่นอย่าเพิ่งใส่ลงไปนะคะ ให้เราทำให้เสร็จเรียบร้อย แล้วค่อยลองชิมดูนะ ถ้าไม่ถึงเกลือเราค่อยเติมลงไป แต่ถ้ามีความเค็มจากเนื้อปลาพอประมาณ หรือได้ที่แล้วก็ไม่ต้องใส่เกลือป่นนะคะ เตรียมส่วนผสมครบแล้ว มาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกมาลงมือแกะปลากันก่อนนะคะ แกะเก็บไว้เฉพาะเนื้อ เอาก้างและหนังออกทิ้งให้หมดนะคะ เราจะเก็บเอาไว้เฉพาะเนื้อค่ะ ลงมือแกะเลยนะคะ แกะเอาก้างปลาออกให้หมด อย่าให้เหลือไว้ เดี๋ยวตอนทานก้างจะติดคอได้ค่ะ แล้วก็พยายามแกะเอาหนังปลาออกให้หมดด้วย เพราะหนังปลาเป็นสีดำ ถ้าติดลงไปในหน้าปลาแห้ง ตอนทำออกมาจะไม่สวยไม่น่ารับประทาน และที่สำคัญตัวหนังปลาผัดออกมาเสร็จแล้ว อาจจะไม่กรอบ หรือถ้ากรอบก็ต้องใช้เวลาผัดนาน ทำให้ส่วนเนื้อปลาที่ผัดพร้อมกัน อาจจะสุกเกินพอดี หรือไหม้ได้นะคะ ดังนั้นพยายามเอาก้างและหนังปลาออกให้หมดนะ
ตอนนี้แกะปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครูนำไปชั่งหลังจากแกะได้200 กับ 8 กรัมค่ะ หลังจากที่ครูชิมเนื้อปลาค่ะ ก็รู้ว่าไม่จำเป็นต้องใช้เกลือแล้วนะคะ เพราะเนื้อปลาของครูออกรสชาติเค็มนิดๆกำลังดี จึงไม่จำเป็นต้องใช้เกลือแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะ เดี๋ยวครูจะตำเนื้อปลาก่อนตำให้ละเอียดจะได้ฟูค่ะ
ตอนตำเนื้อปลาให้เราแบ่งตำนะคะ ไม่ต้องใส่ลงไปครั้งเดียว เพราะว่าเดี๋ยวเยอะเกินไป ทำให้ตำยากและอาจจะใช้เวลานาน ฝ่าเนื้อปลาจะฟูละเอียดได้ที่ ครูใช้ครกตำเพื่อให้เนื้อปลาของเราออกมาฟู อันนี้คือเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เนื้อปลาฟูนะคะ คือใช้วิธีตำด้วยครก แทนที่จะใช้วิธีปั่นด้วยเครื่องปั่น แต่ถ้าใครไม่มีครกหรือไม่สะดวก ก็สามารถใช้เครื่องปั่นได้นะคะ แต่ความฟูของเนื้อปลาจะน้อยกว่าวิธีตำด้วยครกค่ะ ในขั้นตอนการตำให้เราใช้วิธีตำแบบโขลก คือตำวนรอบๆ แล้วบดนิดๆ ก่อนยกสากขึ้น เพื่อให้เนื้อปลาช้ำ พอเนื้อปลาเริ่มแหลกให้เราพลิกกลับด้านบ้าง จากนั้นก็ตำต่อไปเลยค่ะ สรุปเคล็ดลับ 3 อย่างที่ทำให้เนื้อปลาฟู ข้อที่ 1 คือ เลือกเนื้อปลาที่เป็นปลาแดดเดียว เพราะเนื้อปลาจะไม่แห้งไม่แข็งมากเกินไปเหมือนปลาเค็มหรือปลาที่ตากมาจนแห้งนะคะ ข้อที่ 2 ตอนที่เราย่างปลาก็อย่าย่างให้แข็งหรือว่าย่างให้แห้งมากเกินไปนะ เอาแค่พอปลาสุกแล้วก็มีออกไปทางกรอบนิดๆ แต่อย่าให้กรอบเยอะนะคะ เพราะเนื้อปลาจะแข็งตอนนำมาตำจะไม่ค่อยฟูค่ะ ข้อที่ 3 ใช้วิธีตำเนื้อปลาด้วยครก แทนใช้วิธีปั่นด้วยเครื่องปั่นนะคะ เนื้อปลาป่นที่ได้จากวิธีการตำด้วยครก จะนุ่มฟูกว่าเนื้อปลาที่ได้จากการใช้เครื่องปั่น ปั่นเนื้อปลานะคะ พอตำเนื้อปลาจนฟูได้ที่แล้ว ก็ตักขึ้นมาใส่ถ้วยเก็บไว้ แล้วลงมือตำต่อไปจนเนื้อปลาหมด ก็เป็นอันว่าเสร็จขั้นตอนการตำเนื้อปลาให้นุ่มฟูนะคะ พอตำเนื้อปลาเสร็จเรียบร้อยก็นำไปวางพักไว้ก่อนเลยค่ะ จากนั้นมาลงมือทอดหอมแดงที่ซอยเตรียมไว้กันต่อเลยนะคะ ครูนำน้ำมันพืชประมาณครึ่งลิตรใส่กระทะมาตั้งไฟ เปิดไฟกลางค่อนไปทางแรง พอน้ำมันร้อน รีไฟลงเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อน แล้วนำหอมแดงที่ซอยไว้ลงทอดเลย ให้ทยอยโรยลงไปแบบนี้นะคะ อย่าเทลงไปครั้งเดียว เดี๋ยวหอมจะลงไปกองแล้วติดกัน ทำให้หอมทอดออกมาสีไม่สวย หรืออาจจะอมน้ำมันและไม่กรอบได้นะคะ ขั้นตอนทอดหอมแดงต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะ พอใส่ลงไปหมดแล้ว ก็รอให้หอมเซ็ตตัวนิดนึง จากนั้นก็คนเพื่อให้หอมแดงโดนความร้อนทั่วถึงกัน สีของหอมทอดกรอบจะได้เข้มสม่ำเสมอกัน สวยงามน่ารับประทานนะคะ ตอนทอดหอมแดงไม่ต้องคนถี่มากเกินไปนะคะ ให้คนบ้างหยุดพักบ้าง หอมแดงจะได้โดนความร้อนทั่วถึงกัน แล้วก็กรอบเร็วด้วยนะคะ ทอดจนสีเข้มประมาณนี้ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ อย่าให้สีเข้มมากกว่านี้นะ เพราะตอนตักขึ้นมาความร้อนยังอยู่ หอมแดงจะมีสีเข้มเพิ่มขึ้น อันนี้คือกำลังดีแล้วค่ะ ตักขึ้นมาแล้วก็สลัดน้ำมันนิดนึง แล้วนำมาวางบนกระดาษซับมันที่เตรียมไว้ เขี่ยไม่ให้จับตัวกันเป็นก้อน เพื่อคลายความร้อนหอมทอดจะได้กรอบเร็วๆ จากนั้นก็วางพักไว้ แล้วนำน้ำมันที่ใช้เจียวหอมแดงมาใส่กระทะ 2 ช้อนโต๊ะ นำมาตั้งไฟเปิดไฟอ่อน นำเนื้อปลาที่ตำเตรียมไว้มาใส่ลงไปผัด จากนั้นให้ใช้ตะหลิวผัดคนไปเรื่อยๆ จนเนื้อปลากรอบและมีสีเข้มขึ้นประมาณนี้ ก็นำหอมทอดกรอบมาใส่ลงไป โดยครูชั่งน้ำหนักหอมที่ทอดกรอบแล้ว 80 กรัมนะคะ และแบ่งส่วนที่เหลือไว้โรยหน้านิดหน่อยค่ะ คนจนหอมทอดกรอบเข้าผสมกับเนื้อปลาแบบนี้ ก็นำน้ำตาลทรายมาเทใส่ลงไป จากนั้นก็ปิดไฟแล้วรีบคนเพื่อให้น้ำตาลทรายเข้าผสมกับปลาทอดกรอบ และหอมทอดกรอบนะคะ ขั้นตอนนี้ระวังอย่าให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ ให้เรารีบคนเลยค่ะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คนต่อไปเพื่อระบายความร้อนและวางพักไว้ให้เย็น ตอนนี้หน้าปลาแห้งไม่ร้อนแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟพร้อมแตงโมและข้าวเหนียวมูนกันนะคะ นำข้าวเหนียวมูนที่ตักเตรียมไว้มาโรยด้วยหน้าปลาแห้งของเรากันเลยค่ะ โรยหน้าด้วยหอมทอดกรอบอีกครั้ง เพื่อความสวยงามและความอร่อย เรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานมากๆเลย จากนั้นนำหน้าปลาแห้งมาโรยลงบนแตงโมที่เตรียมไว้ แตงโมยิ่งเย็นจะยิ่งอร่อยเพิ่มขึ้นนะคะ ได้ทานตอนอากาศร้อนแบบนี้ รับรองว่าชื่นใจมากๆเลยค่ะ อันนี้พร้อมทานแล้วนะคะ มาค่ะ ชิมด้วยกัน ครูชิมข้าวเหนียวมูนให้ดูนะคะ เพราะทานแตงโมไปหลายคำแล้ว อร่อยมากๆเลยค่ะ ข้าวเหนียวมูนหน้าปลาแห้งก็น่ากินจังเลย อร่อยมากๆเลยค่ะ เนื้อปลากรอบและหวานกำลังดี มีความเค็มนิดๆพอปลาแล่มปลาแล่ม ตอนเคี้ยวกรุบกรุบกรอบกรอบจากหอมทอดแล้วมีกลิ่นหอม รสชาติอร่อยกลมกล่อมลงตัวมากๆเลยค่ะ คลิปหน้าปลาแห้งก็จบแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูจินดาในการทำคลิปดีๆออกมาให้ได้ชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ